ร้านคำหล้าไม้เก่า พามาชมงานประตูไม้เนื้อแข็งแท้ พร้อมจัดส่งและติดตั้งตามแบบที่คุณลูกค้าสั่งผลิตไว้ค่ะ รายการในชุดนี้จะประกอบด้วย ชุดประตูบานเปิดคู่และบานติดตายทำจากไม้ประดู่ ขนาดรวม 280x200 เซนติเมตรโดยบานเปิดขนาด 90x200 เซนติเมตรบานติดตายด้านข้างขนาด 50x200 เซนติเมตรพร้อมติดกระจกใสสีเขียว เหมาะสำหรับใช้เป็นประตูหน้าบ้าน ให้ภาพรวมดูโปร่ง แต่ยังแข็งแรงด้วยไม้จริง ลายไม้ประดู่ชัดเจน ทนแดดทนฝนได้ดี ประตูไม้เต็งขนาด 80x200 เซนติเมตรจำนวน 4 บาน ใช้ติดตั้งในห้องนอน 3 ห้อง และด้านหลังบ้านอีก 1 บาน เป็นขนาดมาตรฐาน แข็งแรง ใช้งานในระยะยาวได้สบาย ประตูไม้เต็งแบบเลื่อนลอยขนาด 95x200 เซนติเมตรจำนวน 2 บาน แบบติดกระจกใสสีเขียว 1 บาน ออกแบบสำหรับติดตั้งบริเวณทางเข้าห้องครัว ทางด้านกลางบ้านและหน้าบ้าน ใช้งานง่ายไม่กินพื้นที่ เปิดปิดลื่น พร้อมเดินรางให้เรียบร้อย รายการชุดนี้จัดส่งให้คุณลูกค้าที่ตำบลหนองเอี่ยนอำเภอบางแพเรียบร้อยค่ะ ทุกรายการผ่านการใส ขัด เก็บผิวทุกบานพร้อมใช้งาน และทำสีย้อมไม้สักเพื่อเพิ่มความสวยงามทำให้ไม้ดูสวยเป็นแบบธรรมชาติ ทางร้านรับสั่งผลิตประตูไม้ทุกแบบ ตามขนาดและสไตล์ที่คุณต้องการ หากคุณกำลังมองหาประตูไม้แท้คุณภาพดี สั่งผลิตได้จริง พร้อมส่งถึงหน้าบ้าน ลองทักมาปรึกษาร้านคำหล้าไม้เก่าได้เลยค่ะ